ครับก็เดี๋ยวจะมาลอง เจ้าตัว Power Box ครับไซส์มินินะครับผม จะต่อชาร์จโทรศัพท์กับหลอดไฟนะครับ ตัวนี้หลอดไฟขนาด 15 วัตต์นะครับจำนวน 2 หลอดนะ เดี๋ยวมาลองกันนะครับผม ตัวนี้เป็น USB นะครับ 2 ช่องนะครับ สเปค 3.1 แอมป์ นะฮะ เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับผมเข้านะครับ ก็หลอดไฟ หลอดไฟติดนะครับ สว่างจ้าเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นปลั๊ก 12 โวลต์นะครับ ต่อกับโหลดที่เป็น 12 โวลต์ได้นะครับผม แต่ว่าจะ ได้กี่ชั่วโมง นะครับ จะได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับโหลด ที่เอามาต่อนะครับ ถ้าโหลดกำลังวัตต์เยอะนะครับ มันก็กินแบตเยอะนะครับ ถ้าโหลดน้อย ก็กินแบตหน่อยนะครับ ตัวนี้สเปค 12 โวลต์ 12,000 มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่า 12 แอมป์ฮาวนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะชาร์จโทรศัพท์นะครับ ไฟส่องสว่าง นะครับได้นะครับไซส์มินินะครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:45นะครับ รันไปแล้วทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ไฟยังติดอยู่นะครับ ก็รันตั้งแต่ 2 ทุ่มนะครับ เมื่อคืน ตอนนี้เช้านะครับ ไฟยังติดอยู่นะครับ แสดงว่าใช้กับหลอดไฟนะครับ ขนาด 12 โวลต์ 1-2 หลอด นะครับ น่าจะได้ 1-2 คืนเลยนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับชุดนี้นะครับ 1-2 คืน แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์นะครับ สบายๆเลยนะครับ 1 คืน สำหรับ สายแคมป์นะครับชุดนี้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ไฟหลอดไฟนะครับ 1-2 หลอดนะครับ ใช้ แคมป์นะครับ 1-2 คืน น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าหลอดไฟหลอดเดียวเนี่ยกับชาร์จโทรศัพท์เนี่ย 2 คืนน่าจะได้แน่ๆนะครับ แต่ถ้าหลอด 2 หลอดนะครับ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์น่าจะได้ 1 คืน นะครับ 1-2 คืนแล้วอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ขนาด แค่ 12 แอมป์นะครับ แต่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ชุดนี้นะครับ ไซส์เล็กไซส์มินินะครับ